สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนทุกท่านจ้า ที่กำลังติดตามรับชมและรับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กจ้า คลิปนี้จะพาทุกคนไปนะทำความรู้จักนะคะนำสาระดีๆนะจ๊ะ มาแบ่งปันให้ ได้สดับรับฟังนะคะ ดีไม่ดีไม่รู้แหละนะคะเคยเห็นไหมเนี่ยหญ้า วัชพืช หน้าฝนก็จะเกิดเยอะมากนะคะรวมไปถึงนะคะตามท้องไร่ท้องนานะคะตามป่าหรือว่าตาม หัวไร่หน้าสวนนะคะตามเดินบ้านนะคะตามเดินเฮียนเราเขาก็ขึ้นมาเหมือนกันนะคะดอกเขาสวยมากค่ะทำไมเราชอบ ดอกสีม่วงค่ะเพราะดอกเขาสวยมากนะคะเขาก็จะมีหมากด้วยนะหมากเขาก็จะเป็นเหมือน หอยแครงอะไรประมาณนี้นะคะเป็นกาบเป็นกีบนะดอกสีม่วงนะคะนี่คือผัก วัชพืชนะคะผักปราบใบแคบผักนี่ไม่ใช่ใบแคบนะถ้าใบแคบจะอยู่ที่นาที่ทุ่งนานะคะ ที่เป็นใบเรียวๆเหมือน ใบ อะไรนะใบไผ่อะ เรียวๆขาวๆแต่นี่เป็นผักปาบใบกว้างนะคะใบแคบใบกว้างนะสรรพคุณดีนะคะสรรพคุณเด่นนะคะแล้วก็ นี่เราทดลองมาแล้วค่ะแต่กินเยอะก็ไม่ได้นะคะกินแล้วก็หยุดหยุดแล้วก็กินในช่วงที่เขาฝนตกในช่วงที่ฝนตกซุกนะคะ ฝนตกซุกหนาแน่นนะเขาก็จะขึ้นตามธรรมชาติของเขาเองนะคะไม่รู้เขาปลิวมาจากไหนแหละนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะเขาวิธีกำเนิดนะทุกคนเนี่ย ถิ่นกำเนิดผักปาบนะคะผักปาบใบแคบนะคะผักปาบใบกว้างนี่แหละนะจัดเป็นพืช ตระกูลนะคะผักปาบค่ะชนิดหนึ่งที่มีถิ่นกำเนิดนะคะดั้งเดิมที่ภูมิภาคนะคะเอเชียตะวัน เอเชียใต้นะคะที่ประเทศ บังคลาเทศประเทศอินเดียศรีลังกาเนปาลค่ะต่อมาก็ได้มีการแพร่ขยายพันธุ์ไปยังเขตร้อนใกล้เคียงนะ พม่าไทยลาวกัมพูชานะคะมาเลเซียอินโดนีเซียนะรวมไปถึงในเขตร้อนของทวีปอื่นๆก็ได้แก่ แอฟริกาอเมริกาใต้นะคะสำหรับประเทศไทยก็สามารถ พบนะคะผักปาบได้นะคะทุกทั่ว ทุกภาคนะคะของประเทศมักขึ้นในที่ชื้นแฉะนะคะ ที่ชื้นแล้วก็มีความแฉะนะคะที่มีร่มเงานะคะตามป่าดิบเขานะคะ ป่าดิบชื้นหรือบริเวณใกล้เคียงลำธารนะคะ ที่น้ำไหลตาดตาดตาดนั่นแหละเนี่ยมีความสูง เหนือระดับน้ำทะเลทางตะวันเหนือ ระดับน้ำทะเล 20-35 เมตร สวยนะคะ เวลาเขาขึ้นเยอะๆเวลาเขาออกดอกสีม่วงสวยค่ะนี่ดอกเขาสวยมากนะคะ ประโยชน์และสรรพคุณของผักปาบนะคะช่วยเจริญอาหารค่ะแก้ปวดแก้ไข้แก้ไอขับเสมหะนะใครที่ ปวดหูหรือว่าหูอื้อนะคะก็สามารถที่จะไปใช้ได้นะคะเป็นยาระบายได้ด้วยนะคะแก้ร้อน พิษผื่นนะคะห้ามเลือดเนี่ยโรคผิวหนังผื่นคันท้องเสียเจ็บคอนะคะ ริดสีดวงทวารนะคะไข้อักเสบทางเดินปัสสาวะมาลาเรียนะแก้หนองในคางทูม ปวดตามร่างกายนะคะนี่ใครที่ปวดตามร่างกายนะคะสามารถที่จะเอาไปต้มกินได้นะคะขับปัสสาวะแล้วก็ลดน้ำมูกด้วยนะจ๊ะลดน้ำมูกก็คือ เป็นไข้ใช่ไหม ลดน้ำมูกก็คือเป็นไข้ใช่ไหมก็มีการนำต้นอ่อนนะคะแล้วก็ใบของผักปาบนะคะที่มีรสหวานเย็นนะคะใช้รับประทานนะคะแล้วก็เขาจะเอาไปต้มเป็นต้มจืดก็ได้นะคะผัดก็ได้เนี่ยผัดแกง ใต้นะแบบสดๆหรือลวกสุกแล้วก็จิ้มกับน้ำพริกต่างๆนะคะหรือใช้แกงเรืองแกงส้มนะแกงผักรวมหรือนำมาใส่แกงปลานะคะนอกจากนั้นก็ยังการนำนะคะผักปาบนะคะมาใช้เลี้ยงสัตว์ด้วยนะคะจะพวก วัวควายแพะแกะอะไรประมาณนี้แหละนะคะ รูปแบบแล้วก็นะคะวิธีใช้ค่ะช่วยเจริญอาหารหูอื้อนะคะไอขับเสมหะนะคะหลากหลาย สรรพคุณนะคะอันนี้เป็นผักปาบใบกว้างนะคะทุกคนไม่ใช่ใบแคบนะเดี๋ยวจะขึ้นรูปนะคะผักปาบใบแคบให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะผักปาบใบแคบนะคะจุด ก็จะเป็นวัชพืชนะล้มลุกค่ะ อายุหลายปีด้วยนะคะลำต้นก็แตกกิ่งก้านสาขาไปนะคะเอาเลื้อยไปเลยนะคะ ค่ะก็ผักบุ้งนะเลื้อยไปตาม ขี้ดินขี้ดอนนะคะไปค่ะแล้วก็สู้ชูส่วนยอดขึ้นนะคะที่มีความสูงประมาณ 30-50 เซนติเมตรนะคะลำต้นมีลักษณะเป็นป้องเป็นป้องนะคะอวบน้ำด้วยนะคะมีขนค่ะโดยจะมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 2-5 มิลลิเมตรนะคะออกรากตามข้อด้วยนะก็จะมีข้อแล้วก็จะออกรากนะคะ ส่วนลักษณะนะก็จะนี่เลยนะคะตามรูปที่เห็นเลยนะคะอยู่ตามท้องไร่ท้องนานะคะสมัยก่อนคันแทนาน่ะเยอะนะคะส่วนการขยายพันธุ์นะคะ ขยายพันธุ์ด้วยเหรอไม่รู้เขามาจากไหนนะคะก็เอาไปชำได้นะคะสามารถขยายพันธุ์ได้โดยใช้ เมล็ดนะคะแล้วก็ใช้ลำต้นนะคะ แต่ทั้งนี้นะคะในปัจจุบันไม่นิยมผักปาบใบแคบมาขยายพันธุ์นะคะเพราะว่าเขาก็นะคะเกิดการเจริญเติบโตขยายพันธุ์ได้เร็วนะคะไม่ต้องขยายพันธุ์มากนะคะอยู่ที่ไหนเขาก็เกิดได้นะคะจนกลายเป็นอวัชพืชชนิดหนึ่งนะคะ โดยอาศัยเมล็ดและการขยายพันธุ์ของเขานั่นแหละนะคะ ส่วนข้อควรระวังเขาก็มีเหมือนกันนะทุกคน การใช้ผักปาบนะเป็นยาสมุนไพรนั้นควรระวังในการ ใช้เช่นเดียวกันกับนะคะสมุนไพรชนิดอื่นนะคะโดย ควรใช้ตามขนาดและก็ปริมาณนะคะที่ระบุไว้ตามตำรายาด้วยนะคะไม่ควรใช้เกินขนาดนะคะหรือว่าปริมาณ มากเกินไปนะคะใช้แบบต่อเนื่องและเป็นระยะเวลานานก็อาจจะส่งผลต่อสุขภาพยาวแบบยาวๆได้นะคะ ก็สามารถเอามานะคะยอดมาต้มนะคะกินได้นะคะต้มเป็นน้ำชาได้นะคะ เล็กๆน้อยๆนะแค่ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็หยุดไปนะคะนี่เรากิน เราก็ไม่ได้กินนานแล้วเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราไม่ค่อยเจอเขานะคะเราเจอแต่เราก็ถอนทิ้งนะคะ นะกับนะเรื่องราวและสาระดีๆนะคะจากผักปาบค่ะทั้งผักปาบใบแคบนะคะเราชอบนั่งมองเขานะเขามีความสวยที่ดอกเขาด้วยนะคะ ถ้าเขาออกเยอะกว่านี้นะคะเขาจะมีดอกที่ ค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียวนะคะผักปาบใบแคบผักปาบใบกว้างนะคะหลากหลายเรื่องราวนะคะของผักปาบนะคะกับสรรพคุณและก็ประโยชน์นะคะมาฝากไว้นะคะให้คุณได้มาสดับรับฟังนะคะจริงๆแล้วสมุนไพรมากด้วยสุขภัณฑ์มากด้วยสรรพคุณนะคะมีไว้ติดสวนนะ ถ้านนนั่นนี่นะสรรพคุณและประโยชน์ของผักปาบก็เยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคนนะคะไปหมุนเหรียญบอนะคะเอาไปต้มจืดก็ได้นะคะหรือ ใครที่เนี่ยเอาไปลวกกินกับ น้ำพริกก็ได้นะคะผักปาบพบได้บ่อยตามที่ชื้นนะคะแปลงผักริมรั้ว ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะทุกคน